ฮัลโหลสวัสดีทุกคนสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบดสุขุสุขคนเลยจ้าสบัสดีพ่อแม่พี่น้องสาวลาวหาวสาวพี่น้องพังไทยพี่น้องสาวตามประเทศเบิร์ดรสุขสุขคนเมื่อนี้มาพอกันกับน้องหล่าอีกแล้วพี่น้องมื่อนีนน้องหล่ากันมายามบ้านนะพี่น้องมายามโดยเฉพาะเลยจ้ะมาหอดที่อัตบือจจ์พิที่รับร้อยเนาะมาหอดอวานนี่หละพี่น้องเมื่อนี้น้องหล่ากันเลยว่าสีมาซอยอีเมิเ่ผตัดลำมันนะมื่อนี้พี่น้องเอ๋ย เขามาตัดละมันกันเนาะมือนีมือนีกะมอไ้ไปส่วนเนาะมอไรออกส่วนมอไ้ปลูกมันเนาะมือนีมืออื่นพูดแหละจังสีปลูกมันเนาะอามือนีกะสีตัดลามันโดยเฉพาะเลยเดี๋ยวหอสีมาเบ่งน้ำกันเลยเนาะวิธีตัดลามันทีบานน้องละกะใส่ผ้านะพี่น้องมอไ้ใส่จักตัดนะพี่น้องเพราะว่าอย่างเมื่อท่านมีใส่เออยังเม่ท่านมีจักยังเพราะว่าใส่ผ้าเลยกะใส่มือตัดเนาะเดี๋ยวหอสีมาเบ่งน้ำกันเลยเด้อยัน้องละสีผ้าทุกคนเบ่ง ทางล้างในการจะเป็นลำม,มันยังผน,นีลแหละตัดกับครอบครัวหลายๆคนนะพี่้องกับเอื้อยกับเอื้อยแล้วกับน้องสาวอะไรกะอพี่เมน้าเนาะมาซอยกันตัดลำม,มัน,นพี่อ้องอะไรกะมีเด็กหน่อยหลายคนอยู่พี่อ้องแต่ว่าเด็กหน่อยนี่มาอยู่เบิง <c oughs> เดี๋ยวสิพาทุกคนมาเบิงวิธีตัดลำม,มันทางบ้านน้องลาเด้ออะไกามืออื่นเสาวสิพาทุกคน ออกไปสวนเนาะอากาศที่บ้านน้องล่ากะค่อนข้างจะห่อนคือการเดิอบ่อดดมีอากาศเย็นดอกพี่น้องแต่ว่าสามารถปลูกมันไดอยู่เนาะเดียฮอไปเบิ่งนกันเลยอันนี้เป็นลำมันที่แม่่นซื้อมานะทุกคนบ่อใดบ่มีมันอยู่สวนจะาของเนาะผนก็ซื้อมาลำหนึ่งหนึ่งพันกีบเนาะผนซื้อมานี่คันรดตกๆดีกับประมาณหกแสนนะทุกคน ต่เงินบาทน้องล่าจะไล่บมเป็นว่ามันถือเท่าไหร่นะทุกคนเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิงเฮ้ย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 ก่อนเอเันดกับสิบไปไล่งวัวก่อนเลยทุกคนมันสิมากินมันพีแม่เฮ้ยเฮ้ยบรรยากาศที่บาา้นบา,นานน้องล่ากับสิประมาณนี้แหละเด้อเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยแนมหน้าอยู่สู๋ไล่บโหนีเดี๋ยวสิพาท,ทุกคนไปเบิงเนาะอันนี้ก็เป็นเทีอนของน้องลา่าอยู่บ้านน้องลา่านะอยู่อัตรประยุรพี่น้อง พเพื่อนพ่อเมเนอร์อันนี้เนาะพาทุกคนมาตัดลำมันวันนี้ตัดลำมันโดยเฉพาะเลยบอได้ไปใส่เนาะมืออื่น่นแหละจังสีไปปลูกมันพี่นอ้อง่นซื้อมาถึงคันรถตอกๆกับประมาณหกแสน การตัดลํามันที่นี่ก็จะบ่ใช้จักตัดเนาะสิเอาผ้าตัดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่งเริ่มเฮ็ดอ่าเพิ่งลูกอ่าปลูกมันประมาณปีกายกับปีนี้แหละมันก็ยังบ่ทันหลายดนี่จังงีมาอยู่จุเอ๊ะเอมมอจกเอมมอจุนี่คตขึ้นยโอ้เป็นเจมเลยนะ

เออเดี๋ยวครับมาเอ๊ะหมูโยนเอาอันเสื้อที่เก๋ๆกระทุนในอันละบราอันละนี่แหละครับก็พอดียิบๆแล้วปลาดีฮะนะคะห้องกรุงปลาแอ๊ะเหมือนจะสอบษาเคยหมดนี่ก็ยังได้กันดักนะอื้อไม่ใช่ที่แหงนดูดีแต่ไหนเนี่ยก็

หาเกงตุกูนอนมี่กกงโนนเลยัวยอนอนจลอกใส่ลอกสซแฮนทเป๊ะไส่มาเดิมมาเดินมาคอยน้อ่ะเลยจ้ามาคอยน้องหลาตัดละปันพี่นอก

กับบอสมันลูกพินา่อนนเทนเล็กับบออยากเล็กหตน่เออกันมินกัน้อเือเล็หตนี่น้อบางเทือนตู้มันเป็นทัน้วยแล้วเชียน่คืเลขหตนี่เอาเอาทั้งรถทั้งตู้มเลย้ตนี่เอาเมาเลยนะ้เพื่องฮมวยยาง แม่ซม่งมาซุ่มไเด็กมึงเล้ยงโตอย่ายเมี้ยเลี้งโตเ้งเลยไหกโตอีกเยโตได้ครังท่โตนึงยังไม่ถึเต่านะเข่าข่นเข่าข่นครอไพับืชื่อเป็นผู่คู่คาย่อยก็บว่าโอ้ชั้ว่ามันกระเทียมโฆษณาหน่อยนึงแบบโปรเฟตบกอยู่นี่นไม่มีไปบกเลย มันให้ผุ <complexity> ้นี้เตอคุณนัเตคนเขาบบได้ก็ไม่ปอมือคือคนเขาเขาว่าคือมันคือคุไทยาโคุณานด้โฆษณาเพื่อให้คนซื้อจบให้กปซื้อให้ไปซื้อเพ่ออะไรว้าวอ้ว้าว เลยพี er. ่น้องเ้อมาสอยน้องหน้าตัดละมันจากน้องมาบุญสงการนี่กับาพ่อกับการบุกมันมาสักก็เลยมาตัดละมันซอยอีเมยนะทุกคนคือหลาพี่้อละอเมย์ก็นน้องสาวของเฮานาะมันกันมาือแม่เขามามาเอบะอีบะตัองมาแล้วมาตัดละมันมืออื่นทาา่ายเพป่อนมันนะพี่น้องสวัสดีวานนี้เอา่องเอื่อยกับน้องสาวไปปลูกกยังมาทาเนี่ยนำละมันมานี่ก็เลย มาปลูกมาตัดมาซื้อใม่เลจกะคือถังยาไม่ลาสุดเลยกนเล็บเล็กคลสนึ่งไทยไทอะไรบ้านกนาวนเจีนมาจีนยืเอาแคบแคที่ป่าตรนไหน

ตัวันเลดกกินหลายคนต้นหนอตุนลักก็แซือหาิบพอดีแพงไม่ก okay. ินนะผักเนี่ยอู้โควิดตัดหัวหหัวสิบพันโ้วมหติหัวสี่พันมันยังไม่แพงซะ ทอตอนนี้องรถละหลัหวเป็ดท่านมันงไม่โลกไโล่นมมือส้อมแก่ 11, สพันตาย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 ควิดเป็นเหตุหมอเอก็เอ้สาวห้าละ่บรถล่ะีและมาขาตะควายิวยัง่ไหวยู่ไหนหมโค้งห้างไอกระลำาเจอย่างไรเอะอ องห,ห้างอ,อะไอย่างเ้ลังทิดัั่นหรือนเ่าอ้เฮ้ยนี้ก็ไแม่เหรอน,นีอ่กบม่อ้ออโโอกวกนมันเป็นขาคายนี่ยด้วยใครเป็นผู้ซื้อนีท่นทุกจนพี่ายยิงทุกแนนอนเหลือเสือหนยกต้ังโควิดจุดโควิดเนี่ยตลไล่แต่สุดก <c oughs> ินข,า <c oughs> ข้าวกับคุนแต่ละมือ้อแต่ละมือ้อ นี <Bla> ่ค as. ือมัเป็นเหตุสังเกตได้ว่าซ้ำคนพนันนี่คัะซ้ำเก้าซ้ำเก้าเมื่อนนี้เขาสตัดละมันนะพี่น้องไคเบิร์ตดีเลยเนาะยังอีกร้อยหนึ่งนะทุกคนขอสิเอามาอีกร้อยหนึ่งสำหว่ามันต้องพันหกเนาะอีเมลเราคือ600 600หกร600กับหกแสนหกแสนถ้าลายเป็นกันบาทกั็ประมาณสองพันปลาย สองพันสองพันหาโอเคเนาะทุกคนตอนนี้น้องหลกักกาตัดละมันกับแล้วไปที่เริ่มร้อยเนาะนี่กกับที่บ้าณน,นี้้ปที่นอกมันกะบโมไล้บร,รนไดเนาะเมืนน่อ,อเนาะแค่หาร้อยซื้อนะอย่างอีกร้อยหนึ่งมืะเร็งก็จะมาส่งใหม่นนะน้องเมื่อนี้กะไหนแค่นี้นเนาะเดี๋ยวมืออื่นเข้ากัสซื้อไปปลูกมันเลยเนาะทุกคนมื่อนี้เขาก็ได้ตัดเป็นที่เรียบร้อยเนาะอีแมลล่เราก็ซื้อมานน้ำผ่าเจ้าหรือซื้อที่นอกเพราะว่าปีกายเวิคนปลูกบมไลายเนาะเลยกะ พี่กายหันสร้างเขาวสวนพนเอก็เลยบอดายล้ำมันนะพี่น้องเปน็นเหมือนก็เลยซื่อมาอีกอ่ะโอเคกันเลยพี่น้องมือเหนียวก็เต็มเลโอเคพี่น้องวันนี้กาหน,นองหล่างเกษตรคอคโตวไวชน,นีเด้อไวพบกันในคลิปหน้าใครที่มาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์ให้น้องล่าเนาะและการก,กดกระดิ่งคอมเด้อเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปของน้องล่าเนาะวันนี้เกษตรคอโตไปก่อนไวพบกนนะันในคลิปหน้าบ๊ายบายจบ โอ้ยอยากกิน